ใส่ไงเจ้านี่ เอามาปลาไหลเอ๊ะ ปลาไหลเข้าไปเนี่ยปั๊บ
<laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนพามาเบิ่งจั่นนะครับ จั่นหรือเสือนอนกินนะครับ เด้อนี่ครับ
จันนี่จันน่ะเข้าไปนะหันคือปลาปิดก็ออกมาได้ว่า
นี่เขาเอิ้นว่าจั่นครับ <laughs>
จันดักที่ดักปลา เข้าไปในหันมันไปตามเสียกเนาะว่า วัดไปตามเสียกตามเสียกแล้วเงี้ยกระดีดปั๊บ ปลาเข้าไปตามเสียกนั่นนี่พอตามเสียกนั่นแล้วมันกระดีดปั๊บลงปิดเลย
ได้ได้ใส่เหยื่อล่อบ่นี่
หัวเหลว
บ่ได้ใส่บ่
พอถ้ายาป่าลงเข้าไปในหัน
อ๋อ
มันจะเป็นเสียกที่เสียในหัน
อ๋อ
มันที่เข้าไปตามเสียกในหัน แต่เจ้าเจ้าเห็นบ่นั่นแล้วกันเจ็บหน่อยเห็นบ่
ข้อย เออๆ
เออ
ข้อยเข้าใจว่า
หันไปตามเสียกนั่นปั๊บไหลทั้งเจ็ดตัวนี้กินลั่นฝาตัวนี้ปิดเลย
ข้อยเข้าใจว่าอัน มันมีอันเอาเหยื่อใส่แหม
บอบออย่างเงี้ย
ว่าแม่นเอาเหยื่อใส่คือกับอัน
พออย่างเดียวปลาจะลงกลเข้าไปในหัน
โอ
อัน้ลงกลมันคือเจ้าไปตามเสียกได้สี่เสียนไหมนั่นไหม
เออ
ปลาเค็งเข้าไปตามกระลั่นเนาะ
เออ
เจ้าคือลงปลาสลิดปลาสลิดเดียวตาม
โอ้
บ่กันตามตัว
<laughs>
เออ อย่าไปตามเสียกนะหันตามเสียกคือลั่นกับรถ
อืม คือคันมันเข้าไปแล้วมันก็ไปตำเชือกว่าติ
เออตามเสียกนะตัวนี้อยู่ลั่นลงฝาตัวนี้ปิดเลยคือปิดประตูเลย
เออๆๆๆ
เอาท่านท่านแต่ปลาคอยไงคือบ่งี้บ่เจ้าเห็นบ่มันแตกปลาคอยไงเต็มตามนี่มองมองเลาะใส่หลังหุ่นคือ
เออ
อันไม่ไอ้ไม่แตกคือปลาเต็มตามคือหัวออกว่าไงนะ
เออ
แล้วก็ตีกันเลย เจ้าเห็นไหมแตกบ่นั่นน่ะคือปลามันเต้นตามแตก ไม่รู้ดี
เจ้าของเพิ่นดักไว้นี่ครับสองหลัง
ตามหลัง
พู้นสางหลังหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นครับพู้นหลังหนึ่ง นี่ครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ เพิ่นดักไว้สามหลังครับ เพิ่นว่าติดปลาค่อใหญ่อยู่เดะ ปลาค่อใหญ่ติดอยู่
ใส่น้ำวงหลายๆก็เจ้าเฮ็ด เฮ็ดสิบสิบอันก็
บ่
ก็ไม่เป็นเนี่ยเมียน้องธรรมดาแหละเฮ็ด
โอ้เจ้าเฮ็ดแค่มีแค่สามอันนี่บ่
เออใส่สามบาทนี่พอได้ใส่กินเนาะในมือตัว ที่ที่แรกเขาใส่ที่แรกมันเป็นผักบุ้งคุ้มบ่แบบผักบุ้งคุ้มกันบ่
แม่น เออแม่นๆอา
ปลาที่ไปหากินมาว่า นั่นล่ะอันยังที่เห็นตื่นแล้วมันตื่นปักเขียวถูกแล้ว อันเขาเขายากอันเขาเขาลังนั่นเด้อน่ะ มันสิไปหากินรอบวังบ่ตื่นพวกนี่ไม่ลงเขาลังนั่นน่ะลังเป็นเขาก็ลังนี่บ่เป็นแต่เขาดอกมันไก่เวิงมันแปลน
เออ เออ
ว่าง่ายมันแปลน อันที่ไม่แตกแต่เขาเฮ็ดหัวอากาศไว้อันเฮ็ดหัวอากาศไว้เขาไปตาย
อ๋อ
เออเห็นบ่หัวอากาศ ขอเจ้าบ่ล้มป่าก็พอ อันล้มป่าออกได้ ตัวนี้มันแตกก็พอ กูกูไว้นะ โอ้ยข่อยใส่สามองทางลงไปข่อยจักข่อยย่างไม่เยอะที่ข่อยใส่หุ่นเด่น หลังสวนแม่มังถึงทางรถไฟหุ่นสาข่อยใส่กุ้ง บ่อดินหุ่น
อืม
ปลาในวัดบ้านหนองตีวัดอุ่นสูงเจ้าปล่อย แต่เพิ่นก็ปล่อยหากินได้ดอกบ่คอยก็ได้หลาย เขาเลยใส่คนบัดนี้เขาเขาอีถมทางรถไฟเขาเลยย้ายมานี่เดี๋ยวนี้ อันบ่ถึงนี่กูได้ข่อยสิย้ายผู้นาหรือเจ้าเห็นว่าพวกบุงนั่นเหมาะที่สุดเด่น
เออ ๆ แม่น
เขาไปบ่บ่ลงเอานี่ลงไปเลยเพิ่น มือมันก็ยันย้ายไปอยู่มันมันแปลนมันเติมบักเกียวแล้ว มันบ้าหลายนะสูบแม่พูดมันประกันซื้อเสาไฟพูดมันน้ำสูบได้มันบ่ได้มันมันใส่เครื่องนะ ตัวนี้บกแล้วมันก็ทอดตัวนี้ไปปัญหามันคือมันตันน้ำบ่อยู่เดี๋ยวนี้ นั่นน้ำตั้งนั้นมันมาเรื่อยๆไหม มันตันน้ำบ่อยู่ มันก็เลยไม่ได้ป่าตื่นป่านี่นี่ถ้าเขาเดาบีเด้อหุ่นเด้อหุ่นอยู่สู่ศาลเจ้าสุนิสา
แม่น ปลาสิขึ้นไปพู้น
เออมันตื่นคนแล้วไหม
มันตื่น
วันนี้ผู้เขียนที่ได้ดิบัดมันสิลงมาบัดนี้แต่บางเด้อนั่นนั่นนั่นตุ่มแล้วเราดิ้นเห็นมัน
เออ
เราใส่ดินเห็นมัน เราใส่ไว้แล้วให้เป็นงาไว้กันดิ้น
อัน อัน
งาขึ้นงาลง
อันนี้เลาใส่บ่
เออเราใส่อะไรดิ
ใส่อิหยัง ใส่ไซหรือใส่หยัง
เออใคร
คล้ายคล้ายไซบ่
คล้ายๆคือปากไส้นั่นแหละ
แต่ โอ้ บ่บ่
อันเข้าไปแล้วคือออกไปได้ข้างง้างไหม
มันทั้งสองทางแม่นบ่
บ่ทางเดียว
บ่ทางเดียว
เราใส่นี่ทางทางลงเดินทางลง
อ๋อ เออ
ปลาแต่อยู่ลงมานี่เขาหันคือออกว่าได้มันเป็นคืองาใส่
เออ
บัดนี้ตัวนั้นเราปดอวยงาไปทางผู้นี้บัด
เออ
เราอวยงาไปทางตลาดถ้าออกจากพระพุทธมาคือเขาหันเขาหันคือออกว่าได้
เออ
คล้ายๆคือไส้นั่นแหละ
เออ
แต่ว่ามันบ่บ่สองงางาเดียว เขาเขาได้คือออกว่าได้ไหมนั่นแหละ แล้วรถเจ้า ออกว่าได้
บ่คือไซเนาะ คนละอย่าง
เออใส่ใส่มันสองงางาขึ้นงาลงมันติดกันอันนี้มันมันมันเป็นบักตุ่มบักไงเลยล่ะว่าไงในเราวันเราทางสีเห็น
แม่น อ๋อ
ทางสีหน่อยไหมเราเรียนเฮ็ดบักยิบปาก เฮ็ดคืองาใส่ซุปเอาไหม เออแล้วเราเอาเอาหญ้าล่อเฮ็ดเป็นวงกลมๆหญ้าล่อซุปปาก ปากไอ้นั่นพร้อม
เออ
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดดีๆตัวถ้าข่อยทานบ่เป็นดอกถ้าข่อยเรียนสูตรนี่ล่ะ
<chuckles>
เรียนสูตรนี่ห้วยเผลอๆกบกบเข้าไปเต่าเข้าไปก็ตายเบิด มื้อนึงถึงเต่าสามตัวตัวพยาสารมายามเบิ่งมีแต่เต่านะ
เออ
แต่มันเข้าไปมันก็สิไต่คู่กันไป
อ๋อ อันนี้มันเบิ่งบ่ยากเนาะ เราเบิ่งตัวนี้มันหล่น ปิดลงก็แสดงว่ามันเข้าไป
เอออันตัวนี้งานเบิ่งแม่นละลั่นล่ะ
เออ
จักสิอ่อนบ่อ่อนแหละบอกหอยเสรีไปจับเสียกกันลั่นเนาะ
เออ
อันบอกหอยเข้าไปบอกหอยมันสิขึ้นไข่แม่นบ่มันไปไต่เสียกบ่ลั่นคือกัน
แม่นอยู่
เราสังเกตมาแล้วมันลั่นกว่าหยังบ่รู้หอยเสรีน้อยนึงอ่ะ เออ สังเกตมันยังมันสิขึ้นไข่น้ำงาใหม่เห็นบ่หอยเสรีนั่นล่ะมันเดียวบัดนี้มันเห็นเสียก
เออ
ปลาที่ยังหลายอยู่มันสูบเอาบ่ได้ดอก ฟังเสียงว่ามันได้ปลาสิบกว่าตัวนึงโห อีบ้าเอ้ยทำไปกวนจันคนคอยคุณ คอยหางมเอาจันคอยคุณโคตรแมนมันสูบน้ำใต้ดินของผมคนเอาไปยังก่อน
<laughs>
หมาสี่แมงเลยจะฟันแมงติดเลยมันเฮ็ดมันมันมันกลางไว้ดิกลางไว้ป่าโดด มันกลางไว้ป่าโดดไปมันเรียกป่าโดดมันเรียกป่าโดด
ดูว่าตีสองก็
โอ้ยมันบ่ได้ป่าน้ำหัวแห้งจะได้แม่แล้วกวนจันกูซื้อคุณของกูเขียนมุนเบิด กับปากลอยพี่ว่า มาสูบไล่ป่านี้คุณป่าขึ้นคุณที่ง่ายขึ้นคุณคุณเขาคงมาหลาย
ว่า ดูว่าตีสองไม่ใช่ว่าบอกว่าเฮ็ดไม่อยู่
โอ้ยมัน มันพอแย่เก็บตัวเราเห็นไหมเด่น มันจะไปได้หยังแต่สูบยังเว้นไปเก็บเอาอยู่ป่า
บ่อันมาสูบก็ยกยกของเขาขึ้นฟังให้ดีก็ไคเนี่ยเว้ย
บ่แล้วผู้เขียนจมหวนต้องฟันขาแม่มันมันเหยียบ <laughs> แต่ของข่อยข่อยข่อยหางมบ่ได้
มื้อเช้าข้อยก็เลี้ยวเข้ามาเอ้าผู้ใดมาเฮ็ดอันนี้น้อว่าซั่นคิดว่าอยู่ ผู้ใดมาม้างอันนี้น้อว่าซั่นดอก
ผมตูว่าตีสองตอนว่าเขาว่าต้องสร้างเขาแม่แต่มันสงสัยมามันเบิดคือไม่ลิ้นคือ <laughs> ตีสองเขาว่ามามันเบิดลิ้นเมื่อวานมันอยู่นี่เบิดมือมันข่อยเบิ่งมันอยู่มันเอาจานขึ้นมันเอานี่นี่ล้างแหงไว้เฮ้ยข่อยซองบังนี่มันเหยียบ โอ้ยโคตรแมงเว้ยสนอกแต่แมงเสียไปเนาะ เดี๋ยวหันพ่อเขามันนี่ข่อยง่ายพี่ อ้วนเห็นว่ามันสิลงมานี่ไม่ใช่ ปลาปลาปลามันสิมาหันใจได้แต่พานแม่ก็ซ้อมมึงไหม
บ่
เออ ได้พานมันเปลี่ยนมันวะ ปลาสิริเป็นโม่คนเนาะบัดนี้มันตื่นขึ้นคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นสิมาใหม่ สิง่ายล่อไปดอกเดี๋ยวต้องใส่ล่อไปได้จังสิได้ คุณเขาว่าไปบ่ใส่เหมาะขนาดนี้ บ่ลงบ่บุ้งบ่ปลาที่ไปหากินได้เลย ง่ายไปอยู่ดอก
ปีกายนี่สูบน้ำมันแห้งกว่านี้
โอ้ยน้ำขาดแล้ว
น้ำมันขาดตรงนี้มันก็บ่นั่นแล้ว
เออน้ำขาดมองหันขาดมองหันก็สูบบอกวันก็ไล่สูบไม้อยู่กูเบิ่งอยู่ปีกาย
อืม
ข่อยมีเครื่องมันบ่ทันข่อยดอกพวกมันนี่คนดอกเจ้าคือเบิ่งน้ำอยู่พุ่นเอายามสูบเอิ้นป่ามันต้องอยู่สูงเบิดนี่มันหนีตายเห็นบ่ไหนแดว่า
แม่นมันบืนขึ้นอยู่
เออขนาดมันลื้อลื้อบ่สุดนี่บ่บางปุ้งหวีน้ำอยู่ผักบุ้งหวีดิ
เออ เออแม่น
เอออยู่ต้นน้ำปีดิผักบุ้งโอ้บักบ้าเอ้ยบ้า
คันมันคันปลามันบืนขึ้นมันก็ขึ้นพี่แล้ว
เออเอามันพอเจ้าติดเครื่องมัน มันสัญญาณป่าคอไปเลยดิ
ไปแม่น
นี่สว่ามันขาดนี่ปั๊บมันตั้งเครื่องนี่ปั๊บ เจ้าเตรียมไปนั่งนั่งสาโดเลยหันเลยป่าคอ มันหูก็อีตาย เออมันขาดนั่นนะ
ปีกายนี่มันขันอยู่หม้องนี้ข่อยมาถ่ายคลิปอยู่หม้องนี้ข่อยมาถ่ายอยู่หม้องนี้อยู่ข่อยถ่ายคลิปปลาโดด
เห็นว่าไป ไปนี่บ่ เออนั่นล่ะนี่ล่ะคือ มันตันน้ำนี่บ่ได้พอน้ำมาเรื่อยๆดิ
เออ
เออ แล้วตัวมันสิสูบบอกนี่จะว่าน้ำมันตึงเรื่อยๆสูงเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ ได้ยินว่าน้ำแห้งน้ำแห้งแห้งแม่น้ำมันขาดมันสูบมันตันมันคือตึงน้ำทั้งนั้นบ่ มันก็ยังกี่หลอดเปิดยังกี่ขาดแม่นบ่แม่นข่อยบ่เห็นข่อยเดาเลยเลย
ได้ปลาได้ปลาบ่หลายแม่นบ่
อันทุกปี มันได้ปลาที่กว่าตัวยี่ปลายังเลยก็ปลา
โอ้ยสิบกว่าตัวบัดนี้
ปีกายในน้ำมันเห็นน่ะนั่น
โอ้ย
น้ำมีตะคองอยู่อันซื้อมันก็ตันได้
แม่น
ก็น้ำแต่คุณแล้วโรงแรมเทพรัตน์ได้ไหลมาน่ะมาน้ำทางมาน้ำคลองเจ้าเห็นว่าเขาสร้างตัวนี้มาเห็นว่า
เออแม่นอยู่
มาตุนไฟแดงหน้าแรงเจ้าไฟแดงพอคลองแฟบเอาไฟโอ้ย
เออๆ
พอหน้านี่พอน้ำมันยังไหลอยู่พอนั่นอยู่จักน้อยนี่ บัดนี้เจ้าหูไปน้ำมันหอดนี่ เลยของปากท่อไฟพ้นบ่บ่ขาดแล้วดิ นี่ของไฟพ้นนี่วะเลยไปแห้งแล้วดิน้ำ
เออ
นี่มันมันคาท่อบักพ้นนี่ซื้อเด้นี่นี่ อันท่อบักพ้นนี่ว่ามันก็ยีไหลเชื่อมไปอยู่ แต่บัดนี้ มันคือหยุดแล้วมันเศร้าแล้วพอมันมีฝน มันก็มาธรรมชาติมันมาค่อยๆลีนๆมาน้ำคือยังน้ำมันพ้นไหลมานี่มันมันติ่งไว้มัน
แม่นอยู่
น้ำมันพ้นไหลลีนมาแบบเดียวกันในเมียงนั่นละ นี่อยู่มองนี่มองนั้นรถไฟจอด
แต่ว่าตอนนั้นพ่อใหญ่พาเลา อั่น เฮ็ดโต่งนั่นปลาสลิดหลายว่ะ
หลายมันน้ำมันน้ำช่วงน้ำหลายน้ำร่วงพอกินอยู่เจ้าน้อยน้ำขอนเจ้าเบื้องล้นดำปีๆเบื้องเลยแถวนี้ น้ำสีมะค้างคะถ้าพัดเขาสร้างตรงนั้นน้ำสีมะค้างอยู่นี่เลยสีบ่ไปไส เพราะอยู่นี่เป็นบวก ใช่พัน มันอยู่นี่แล้วก็เชื่อมไปเลยมันก็อยู่เท่าคุมถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งหน้าแรงรถเดือนที่เดือนห้า ปลาปลาแพร่กับแพร่อยู่นี่แหละเดือนที่เดือนห้าเพราะว่ามัน มันสิกั้นกอง มันสิกั้นกองมานี่ มันตกไฟแดงมาปั๊บ อันเจ้าจอดเบื้องมันบางพื้นที่ดำเปื้อน